เป็นแอนอยู่ตรงนั้นนะ แต่เราก็ต้องยอมลงรถดีกว่า
โอ้ยสภาพเข้าคอนโดไม่ได้ เลิกงานตั้งแต่ห้าโมงอะ จนตอนนี้หกโมงจะครึ่งแล้วอะ เนี่ยทางเข้าคอนโด คือข้างหน้าคอนโดคือแบบ มันประมาณครึ่งเข่า ดูครับดับไปแล้วอีกคันหนึ่ง
เฮียตกบ่อไปเลยเฮียถ้ามีรูทำไงวะ
ยิ่งเข้าไปข้างในยิ่งลึกฮะ อันนี้ปากทางประมาณครึ่งเข่า ไปข้างในยิ่งลึกกว่าเดิม เรียบร้อย
น้ำใจคนไทย
<laughs>
ตอนนี้พี่เขาจะลองเข้าไปนะคะ
ดับเลยเหรอ <laughs> โอ้โหมีแต่น้ำออก
น้ำเต็มท่อไอเสียเลย